ทุกคนเดี๋ยวจะไปรับบีลีฟนะครับผม วันนี้บีลีฟ ไปเรียน คือวันจันทร์ วันนี้วันแรกครับผม ดูดิว่าบีลีฟเขาจะ ร้อง เอาขนมอะไร เดี๋ยวเราลองดูว่าบีลีฟ เขาจะหยิบขนมแล้วเอามา ให้เพื่อนๆได้ดู กันว่าเป็นขนมอะไรครับผม นะ ไปดูกันนะครับผม ทักทายเพื่อนๆหน่อย
สวัสดีค่ะ
ค่ะบีลีฟนะคะ
บีลีฟนะคะ
ฝากกดติดตามด้วยนะคะ
ฝากกดติดตามด้วยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เลิกเรียนแล้วเดี๋ยว
เลิกเรียนแล้ว
ได้ขนมมาแล้วเดี๋ยวเราจะไปดูขนมว่า บีลีฟได้ขนมอะไรมาแล้ว กินกันยังไงโอเคไหม โอเค เดี๋ยวไปเล่นกับลิต้าด้วย โอเค
อยู่ตรงนี้แล้ว อะไรนะ ชีสมันอยู่ตรงนี้แล้วหนูก็ถือขนมโชว์แบบนั้นแล้ว มินิก็ถือขนมโชว์แบบนี้เหมือนกันแล้วหนูก็จับมือ พีช
สวัสดียังสวัสดีย่ายัง สวัสดีย่ายัง สวัสดีค่ะ ถอดรองเท้าก่อนค่อยเข้าบ้าน ถอดเสื้อผ้าวางกระเป๋าให้เรียบร้อย ไหนลองแกะดูนี่นมอันนี้อะไร
นี่ ขนมสนับแจ็ค
สแน็คแจ็ครสอะไร รสอะไรเนี่ย อ๋อนี่ไงรสดั้งเดิม อันนี้ลิต้าจะแกะกินใช่ไหม ลิต้าแกะกินเลย
แกะไม่ได้ แกะไม่ได้
แกะได้
ไม่ได้
อันนี้อะไรบิลีฟ
อันนี้คือขนม
ขนม รสซีด
รสชีสแล้วก็หนูแกะไม่ได้อะ
ซอสเซต GR
นี่นะคะเราจะแกะเลย
ลองแกะเลยแกะ
แกะไม่ได้ ลมแรง
ไม่เป็นไรแกะไป
หนูแกะไม่ได้อ่ะหนูก็แกะไม่ได้เหมือนกัน เธอไป ใช้ฟันแกะเลยใช้ฟันแกะแล้วใครจะไปกินต่อกันครับ
อันนี้คอเลต้า ลองแกะดูดิว่ารสแล้วก็กินดูดิว่ารสชาติอร่อยไหม
ถ้าพูดว่าอร่อยมากเลยค่ะเนี่ยอร่อยมากค่ะ
เหรอ
ไป
มีวาซาบิไหมอันนี้มีวาซาบิไหม
ไม่มี ปกติมันก็เป็นแบบนั้นแหละ
กินเลย
กิน
เหมือนหนอนเนี่ยเหมือนหนอนเหมือนหนอนเนี่ย
อืม อืม
ขนาดปู่พี่ยังซื้อให้กิน
หนอนแกเกี้ยว
แล้วนี่รสอะไร
ร
อันนี้รส
สหนอน
โนริสาหร่ายโอ้
รสหนอน
อันนี้มีสาหร่ายเป็นตัวหนอน
นี่นะคะ
อืม ลองกินนี้ อืม
อร่อย
เหรออร่อยเหรอ แมงนี่อะไรเอ่ย
ขนม
อันนี้ดาก้อน
ยาว แล้วก็รส
เป็นเยล
โคล่า
ลี่ใช่ไหมเยลลี่ใช่ไหม
ใช่ ใช่
นะ ลองแกะดูดิ ลองแกะดูดิลองกินดูดิมันเป็นยังไง แกะได้ไหม
นี่นะคะ นี่
นี่ลีฟได้มาจากไหน ซื้อมาจากไหน
ได้มาจากที่โรงเรียนนะคะ
อ๋อซื้อที่โรงเรียนร้านค้าที่โรงเรียนอะไร
ใช่
อืมของลิต้าอร่อยปะ
อยากบอกนะคะทุกคนเคยกินมาแล้ว
เออ
ใช่
อืม บอกเพื่อนดิบอกเพื่อนดิ
อร่อยจังอ่ะ
อันนี้อร่อยไหมบอกเพื่อนดิ
อันนี้อร่อยมาก
อร่อยมากแล้วลองอันนี้ลองอันนี้อันนี้ดากอนเป็นเ
ใช่
ลาก่อน
ยลลี่ใช่ป่ะเยลลี่เยลลี่
ยิลี่ยิลี่
นะ
เยลลี่เยลลี่
กินไม่ได้ดิ
ลองกิน ต้าลองกินนี้อันนี้ไก่นี้อันไหนอร่อย
นี่นะคะ
อร่อยเหมือนกัน
โอ้
อืม รสชาติเป็นไงดากอนไส้
มันเปรี้ยวหน่อย
อ๋อออกเปรี้ยวๆ
หวานหน่อย
อืม หวานปะหวานปะ อืม
ลมแรง
อืมกินไป
โรงเรียนมาก
เดี๋ยว
สงสัยว่า
เราดับโดยมา
หน้าลำโต
นะคือ
ลงเลย
ปอกแหวง
ลมแรงแรงบักกันจอยลงกระจาย
ลมแรงแรง แรง
เหรอ
พวกก็ไม่มีลมอยู่กับผมก็อยู่ในใจไอ้
อ๋อ ไอ้ต้ากินได้เหรอมีฟันเหรอโอ้ยฟันหัก <laughs> อย่าไปดึงอย่างนั้นดิ อาลิอาบิลีฟลองกินแก่นี่ดิ ว่ารสชาติเป็นไง
รสสาหร่าย
แกะหมดเลยเหรอ
อืม ไม่ใช่ มันแกะยากขนาดนั้นเลยเหรอ
อร่อย
อืม
แล้ว
อ่ะลองกิน อันไหนอร่อย
สองอันนี้มันอร่อย ได้อีก นี่นะคะ
อันนี้มันจะมีสาหร่ายใช่ป่ะ
ใช่
อืม
นี่
อืมรสชาติเป็นไง
กรอบเหรอ
อร่อย
กรอบด้วย
อืม เหรอ นาริต้ากินเป็นไง แตกต่างกับตรงนี้ปะ
ไม่
ไม่เหรอ คล้ายๆกัน นะ แล้วสแน็คแจ็คอ่ะ
มันคล้ายๆมันกันแหละ
รสชาติสีเหลืองไง
ใช่ไหม
อันนี้มันมีนี่นะวาซาบิ นิดหน่อยกินได้ไม่เผ็ด ไม่จี๊ด ไม่ซีด
นี่ซื้อมาจากที่โรงเรียนหนูนะคะ เอาใช่ไหม
อืม เนี่ย
ไม่ใช่
ซื้อที่ไหนซื้อที่ไหนที่โรงเรียน ที่ร้านค้าที่โรงเรียน
ใช่
อืม
โรงเรียนชาติไทย
เนี่ย
โรงเรียน
นี่ อันนี้อร่อยมากอันก็แต่อันนี้อร่อยมาก
เหรออืม จะจัดมาอีกไหมจัดมาอีกไหม
โอ้
พรุ่งนี้ได้จัดมาอีกไหม อืม ลิต้าของลิต้า
เต๋า เราต้องรวยขนาดนั้นเลย
เหรอ
น้ำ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 
อืม
อปัตเยอปัตเย เอามาเลย
ชเยอปติเทเทนา
อร่อยมากเลย
เอาบอกเพื่อนๆดิอร่อยมาก
อร่อยมาก
อร่อยมาก
อ่ะ
ค่ะ
ลิต้าบอกเพื่อนๆเนี้ยอันเนี้ยชวนเพื่อนกินดิ
ไม่
บอกดิ
นี่นะคะเราจะมากินนะ
ของบิลีฟอ่ะ อืม
อร่อย
อร่อย อืม ขนมที่โรงเรียนอร่อยใช่ไหม
อร่อย
อืม
ปกติหนูก็ซื้อแบบนี้แหละที่โรงเรียนหนูมาขาย
อืม อืม
สองแบบอันนี้อร่อยกว่า
อืม
อ่า ติดฟัน
เดี๋ยวมานะคะทุกคน
อ่ะได้อะไรมาบอกเพื่อนๆดิ
นี่นะคะได้ของขวัญมาค่ะ
อ๋อ Belief ของขวัญของ Belief ไหนดูดิมีอะไรมั่ง
นี่
อ๋อมีนม
นะคะ
นมอะไรนมดัตมิลกล่องเล็กนี่อะไร
แล้วก็ขนม
ขนม ขนมเมจิกไอ้ที่ว่า อะไรนะมีคล้ายๆรสผึ้งใช่ไหม แล้วนี่อะไร อันนี้ขนมปัง
เดี๋ยวแกะเดี๋ยวกินให้ดูนะคะ
อืม ลองกินดูดิ
แกะยากเหรอ
ใช่
มีรสนั้นด้วย ปะโถเอ้ย
โอ้เอ้ย
ปะโถเอ้ยอ่ะ
รสเทยา
อ่า
เอา
บีลีฟจะกินนมแล้วครับนมดัตมิล ออกรสอะไรเอ่ย
สตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่
ใช่
รสชาติแบบไหน
อร่อย
อร่อย มีหวานมีเปรี้ยว
หวานนิดหน่อย
หวานหน่อยเปรี้ยวไหมเปรี้ยวไหม
ก็เปรี้ยว เดี๋ยวเยอะ
เหรออาริต้าเป็นไงกินนมเมื่อกี้
อร่อย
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 อร่อยมากจ้า
เหรอ
เดี๋ยวกินขนมกับนมให้ดูมันจะคู่กันไหม
ลองดู อาริต้ามั่ง เป็นไง
อร่อยเลยอ่ะ
อร่อยยี่อ่ะ <laughs> เอานี้ก็ไม่มีแล้วนะคะโบเบ
หมดละ
โบเบเมอร์ จุ๊บปาก
อ่ะ ขอจบคลิปเลยฝากบอกเพื่อนๆหน่อย ฝาก
ฝากกดไลค์กดแชร์ให้พวกเราด้วยนะคะ
ช่องอะไรเอ่ยช่องอะไร
ช่องปีลิฟนะคะบ๊ายบาย
ช่องบีลีฟบ๊ายบายโอเคขอจบคลิปเท่านี้ครับผมขอบคุณครับ
บาย
เขา
ค่ะ
เขาหง
บ๊ายบาย